ความสนใจนะครับเนื่องจากว่ามีการก่อเหตุใช้อาวุธปืน ยิงกันในงานประเพณีคืองานบวชนาคนะครับ
ได้
ซึ่งคดีนี้เนี่ย นะครับเป็นคดีที่เกิดขึ้นในช่วงต้นวันปีใหม่ แล้วก็ทางผู้การและทางท่านรองผู้การทางตำรวจภูธรภาค 7เราได้มีการสั่งการเน้นย้ำในช่วงนี้ระหว่างการ
อ๋ออยู่ระหว่างการสอบสวนนะ เดี๋ยวนะ ขอติดได้นะ พ่อเจ็บคอ
ไม่มีแล้ว เรื่องจำนวนนี้อาจจะต้องให้ ได้ตรวจสอบเดี๋ยวพี่ให้เอาเครื่องตรวจรหัสมาตรวจเพิ่ม
อันนี้เป็นคร่าวๆ
เบื้องต้น นะ
เดี๋ยวเราได้ไม่เข้าใจแล้วก็พาปืนมาว่าปืนเนี่ยมันไม่สามารถออกจากบ้านได้นะฮะก็เตรียมการมานะฮะแล้วเดี๋ยวข้อหาย่อยอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะอยู่ที่การสอบสวน
ครับผม
ครับข้อหาหลักเราดำเนินการหมดแล้ว
จะมีไหม
นี่เราไปญาติทางคนไหน
เพื่อนครับ คือบอมเพื่อนเราคือว่าคือคนตายนะมันเป็นที่รักของทุกคนแหละคือมันเป็น
คุณวิพัฒน์นะฮะ
มันนักเลงก็จริงแต่คือมัน เป็นลูกผู้ชายไม่ใช่หน้าตัวเมียคือมันไม่ได้เก๊ใครก้อนไม่อะไรก้อนนะครับคือพกปืนเขาตัวเล็กเขาแค่ป้องกันตัว เขาไม่คิดยิงหรือทำร้ายใครก้อนครับ
ครับ
ครับผมครับ
ขอร้องเลยนะอย่าให้มีเหตุต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าผมดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีแล้วคน ญาติพี่น้องกันหมดอะหมู่บ้านเดียวกันนะฮะ ถ้ามีอะไรให้ส่งสัญญาณหน่อยนะฮะแต่ผมจะเข้าไป ทำมวลชนในพื้นที่ไปคุยที
เราไม่อยากเปิดประเด็น
นะ
คือมีคนเราแคลงใจว่ามันมีการวางแผนไหมคือเพราะว่าคือคนตายนะเขาเคลียร์จบแล้วเขากลับมาอยู่บ้านแล้วไง
นี่อยู่ในผมจะไปสอบว่าใคร
มีคนตามไปไงคือแล้วก็มีการถ่ายคลิปก็คือ เพื่อนๆเขาสงสัยว่าได้มีการ วางแผนหรืออะไรมาล่อให้เขาไปไหมคือเคสนี้ครับ
พี่บอกสมรู้ร่วมคิด
คือก็ได้ประมาณนี้คือเราไม่คือคนคือเขาสงสัยกันไงคือฝ่ายตายสงสัย
มีคลิปเกิดขึ้นมาได้ไงทำไมเหมือนจะรู้เหตุการณ์เกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
สงสัยอยากให้ความเป็นธรรมกับผู้สูญเสียด้วยครับ
คือคลิปเนี่ยมันก็คนที่อยู่ในงานเนี่ยเรารู้คนถ่ายหมดแล้ว
เพราะว่า
คนในงานเขาถ่ายซึ่ง
เคลียร์จบแล้วไง
ทีนะ
แล้วมาคือมันทำร้ายคนนี้มันจบแล้วคือมันจบมันจะกลับบ้านเลยมันคราวนี้มีคนมาตามมันไป แล้วก็มีเกิดแล้วก็เกิดเหตุไง
เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งประชุมเนี่ยเราขึ้นไปนั่งคุยด้วยก็ได้คนหนึ่ง
ครับ
ได้ให้ข้อมูล
ครับผมคันนี้คือ
เดี๋ยวส่งตัวแทนมา2 คน
พี่คะขออนุญาตทราบชื่อค่ะ
พี่สุนทรครับ
นายสุนทรนามสกุลอะไรคะ
สมัยนิยมครับ
อะไรนะคะ
สมัยนิยมครับสมัยนิยม
เป็นอะไรของคนตาย
เป็นเพื่อนครับ
สิ่งที่เราสนใจคือ
เนี่ยคือ ไม่ใช่ครับคือชาวบ้านนะเขาติดใจคือเพื่อนเขาอะติดใจญาติพี่น้องเขาอะ คือเขา กลับมาบ้านแล้วไงคือธรรมดาปกติคนคนนี้คือมันคุยจบมันเป็นนักเลงพอไงคือจบแล้วคือจบมันยังไม่ไป คราวนี้มันมีคนมาทำให้มันไปอะไปแล้วก็เกิดเหตุอะครับ
คนที่ทำให้ไปนี่คือใคร
คือผมไม่รู้อะครับ
ก็อยากให้ตำรวจสอบ
ก็อยากให้ตำรวจให้สืบลึกหน่อยตรงเนี้ย แล้วคราวนี้คือเราก็ไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าคือ มันเป็นคดี ในหมู่บ้านเนี่ยคือมันก็เป็นพี่น้องกันหมดรู้จักกันหมด คือเราไม่อยากเอาประเด็นคนตายมาทำมาก่อปัญหากับคนเป็นที่มีชีวิตอยู่อะ คือเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือครับเราอยากให้ตำรวจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
แต่ทีนี้ในฝั่งของเราเองเนี่ยค่ะจะจบยังไงไหมคะหลังจากนี้
คือบอกตรงว่าคือเราก็ไม่ได้คือคิดว่าคนตายเขาก็ไม่เรียกร้องเอาอะไรหรอกคือเพราะว่าตายก็มันก็มาทดแทนอะไรไม่ได้ครับมันมาช่วยอะไรไม่ได้หรอกแล้วคนที่ก่อเนี่ยคือก็รับกรรมที่เขาทำแค่นั้นนะครับ
ทางเราพึงพอใจไหมในข้อหาที่ทางตำรวจตั้งไว้
ก็พอใจครับ
หลังจากนี้ก็คือ
แต่เราข้องใจก็คือการยิงก็คือมันโหดร้ายไปไงคือมันก็ชนทั่วไปเขาไม่ทำกันถึงขนาดนี้ครับ
อืม
มันเห็นศพแล้วมันน่าสมเพชนะครับ มันยิงจนหัวไม่มีหัวระเบิดให้หมดเลยครับ
อืม
ที่คนตาย
ในฝั่งของเรานี่ยืนยันว่าจะไม่ไปสอบถามไม่ไปทำเรื่องของคดีแน่นอน
คือไม่ครับไม่ครับเพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วคือทำไปก็ไม่ได้อะไรครับ คือเราก็คือคนตายมันก็ไม่ฟื้น
อืม
ต่อให้ตาย10 ศพก็ไม่ฟื้นครับ
โอเคครับ
ครับผมครับ